สวัสดีครับ วันนี้ก็มายำผ้าเหมือนเดิมครับผม ผ้าตรงเอาไว้ครับ ช่วงนี้จะเป็นการ เปล่งน้ำออกจากนาครับ หรือปล่อยน้ำออกจากนา เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวข้าว ดูครับข้าว เริ่มเหลืองละ ชาวไร่ชาวนาต้องปล่อยน้ำออกจากนาครับ เพื่อให้ ที่นาแห้งครับ รถเกี่ยวจะได้ลงง่าย ไม่ติดโคลน นี่ครับผมใส่ผ้าไว้นี่ ที่เดิมแล้วครับ เมื่อวานมาปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำออก ให้ได้ปริมาณเยอะที่สุดครับ จะได้แห้งเร็วๆ รถเกี่ยวมาจะได้ไม่ไม่ต้องติดโคลนครับ มาดูกันครับ วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า เพราะว่าการระบายน้ำ ปล่อยแรงพอสมควรครับผม เมื่อวานผมมายามครับ ติดงูครับตัวหนึ่งงูดังแหครับ โอ้ผมตกใจอย่างมากเลย ใส่ผ้าแล้วติดงูเนี่ยโชคดีที่มันเป็นงูดังแหครับ เปิดออกมาหน่อยดิว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน จะมีปลาลงหรือเปล่า หรือว่ามีใครมาแอบ ยามผ้าไปหรือยัง ถ้าไม่มีก็ อาจจะได้ปลาครับวันนี้ดูก่อน ลงมาดูครับโอ้ หนักแท้ อืม ยามผ้าก็ต้องดูดีๆครับมันปลาหรืองูเนี่ยเราต้องดูให้ดี โอ้มีปลาอยู่ครับ ดึกดักดึกดักอยู่โอ้ ปลาเยอะครับปลาเยอะ มีอยู่มีอยู่ มีช่อนอยู่แต่ผมต้องดูให้มั่นใจก่อนว่ามัน มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในผ้าหรือเปล่า เราเห็นหนักๆนี่เราคิดว่าเป็นปลาทั้งหมดไม่ได้นะครับ ทุกวันเจองูไปหนึ่งตัวผมไม่ติด ไม่ไหวเลย โอ้ครับนั่นนั่นนั่น มีปลาครับมีปลา โอ้ไอช่อนใหญ่ครับเห็นแล้ว โอ้ช่อนใหญ่อยู่ สายตาผมมองลงไปเจอหลังไอช่อนครับ เดี๋ยวผม ถุงมาใส่ปลาก่อน ถูกแน่ถูกแน่วันนี้ เพราะว่าระบายน้ำเยอะพอสมควร ดูครับ ปลาครับดุกดิกดุกดิกเลยครับ โอ้เพียบเลยครับหลายตัวอยู่หมาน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  ผมก็นึกว่าปลามันลงหมดแล้วครับที่ผมมายามบ่อยๆ ปลามันก็ยังไม่หมดครับเพราะว่าน้ำยังไม่หมด ยังมีปลาหลงเหลืออยู่ครับพร้อมที่จะลงกับน้ำรถสุดท้าย ได้แล้วก็หย่อนลงถุงเลยครับนี่ แล้วก็เทเลยครับ โอ้ไอช่อนเยอะดอกนี้ไอช่อนเยอะจริงๆตัวใหญ่ด้วย โอ้ ดูครับพี่น้อง โอ้ไอช่อนใหญ่ใหญ่จริงๆ ดูครับมีช่อนใหญ่ตัวหนึ่งนอนฝังอยู่ข้างใน เบ้อเร่อเลย นั่นครับเห็นหลังมันมั้ง โอ้วันนี้จังครับ ดูครับ มาตรฐานสากลจริงครับนาผมมีแต่ไอช่อนครับ โอ้ของไอช่อนยักษ์อะไรนั่นนั่นบิ๊กบิ๊กบิ๊กอยู่นั่น ใหญ่มาก โอ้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  นี่ครับหัวมันโอ้ ของแท้แน่นอนครับ ของจริงครับวันนี้ถูกจริงๆ โอ้ถ้าฝนตกน้ำเยอะๆเนี่ยเป็นกระสอบปุ๋ยครับ พ่อผมเคยยามมาแล้วเคยตงผ้าไว้ตรงนี้แหละ แต่ปีนี้น้ำมันน้อยครับน้ำมันพอได้ทำนานี่แหละครับ พายุเข้ามาหลายๆลูกฝนมันไม่ค่อยตกครับ ตกพอได้ทำนาจริงๆน้ำไม่ถึงกับเต็มอ่างเก็บน้ำห้วยค้อ โอเคครับผม ถือว่าได้หลายตัวอยู่ วันนี้ ลงไปใส่ผ้าต่อครับแล้วค่อยกลับเข้าบ้านครับ สวัสดีครับเรียบร้อยแล้วครับผม